สวัสดีครับ วันนี้ก็มาวันหยุดนะครับ วันที่สิบสอง วันนี้ก็ถือว่ามา เล่าเรื่องเบาๆแล้วกัน หลังจากที่ เล่าเรื่องหนักๆไปหลายวันนะครับ ก็วันนี้จะมาพูดเรื่องการปลูกต้นไม้กินได้กันเถอะนะครับ คือ ต้องเรียนนี้ฮะ อันนี้ไม่เคยทำเหมือนกัน ก็มีปัญหานิดหน่อยเพราะว่ามัน control ไม่ค่อยได้ เออ เดี๋ยวต้องขออนุญาต โอเค ก็อันนี้เป็นรูปที่ตอนไปเดินอยู่ที่ถนนเพชรบุรีนะครับ มันก็จะมีอ๋อนี่หลังบ้านนะครับ หลังคอนโดที่อยู่ ก็จะเห็นว่ามีการปลูกต้นไม้ที่กินได้เยอะขึ้น แล้วก็ลามมาถึง ตัวคอนโดที่อยู่นะครับ ก็มีการ เอากระถาง นะครับ มาปลูกมีต้นไม้ที่กินได้อยู่บนหลังคา ก็ตอนแรกก็ไม่นึกว่าจะปลูกได้นะครับ นี่คือภาพปัจจุบัน ก็เนี่ยต้นใหญ่โตเลย มีลูกด้วย ลูกเบ้อเร่อเลยนะครับ ลูกใหญ่เบ้อเริ่มเลย ก็ถือว่าคนที่ดูแลตึกเขา ขยันมากเลยนะครับ น่าจะเป็นเกษตรกรเก่านะครับอันนี้กลับมาลูกที่ถนนเพชรบุรี ก็เรียนงี้ครับว่าตอนนี้มันเหมือน มีเหตุการณ์ ที่ทำให้เราเริ่มปลูกต้นไม้กันเยอะขึ้นนะครับ ก็อย่างที่คอนโดเนี่ยเขามีต้นไม้เรียกว่าต้นไม้ไว้ดู ในขณะที่ ตอนนี้มันก็มีต้นไม้ที่ไว้กินได้นะครับ แล้วก็เขาก็คงเป็นกิมมิคนะครับ เพราะว่ามีปลูกคะนงคะน้าด้วย ก็ขึ้นพอใช้ได้นะครับ แต่โดนรบกวนด้วยแมลงกับนกแถวนี้ค่อนข้างเยอะ เรื่องการป้องกันนกเดี๋ยวเรามี คลิปที่เราคิดว่าเราจะจะมาเผยแพร่กันนะครับ ว่าจะป้องกันนกทั้งหลายที่มากวนใจได้ไงโดยที่ ไม่ต้องไปทำร้ายเขานะครับ ตอนนี้ก็เจอ ประเด็นนกที่ชอบมาก่อกวนเราค่อนข้างเยอะ กลับมาเรื่องต้นไม้นะครับ คือจริงๆแล้ว ในสถานที่หลายแห่งเราจะไม่คิดว่าจะมีการปลูกต้นไม้กินได้นะครับ พืชผักสวนครัว แต่ตอนนี้ก็ อย่างที่ไปเมืองจีนเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็มี เหมือนเขาเป็นโครงการที่เขาพยายามส่งเสริมให้เกิดชุมชน เขาก็แทนที่จะปลูกไม้ไม้ดอกไม้ประดับ เขาก็ปลูกเป็นสวนเลยครับใหญ่ๆ อยู่ในพื้นที่ตรงเหมือน commercial area เป็น community mall ก็จะเป็นพื้นที่ค่อนข้างโตนะครับ คะเนด้วยตาก็น่าจะเกือบครึ่งไร่นะครับ ก็ปลูกผักสวนครัวแล้วก็เก็บกันมากินหรือว่าทำอาหารตรงนั้นเลยนะครับ ก็เป็นประเด็นแนวคิดใหม่ที่คิดว่าต่อไปอนาคต การปลูกผักสวนครัวในเมืองก็น่าจะมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เอ่อสิ่งที่อยากจะมา ชี้ประเด็นในฐานะที่เป็นสถาปนิกก็คือว่า หลายๆหลังคานะครับ อย่างรูปเมื่อกี้ที่ฉายโชว์ให้ดูนะครับ เราก็ไม่คิดว่า จะมีการปลูก ผักแบบนี้ นะครับ อยู่บนดาดฟ้าใช่ไหมครับโดนทางเดินอะไรเงี้ย เราไม่คิดว่าจะต้องมี การตั้งกระถางนะครับ เพราะว่าเข้าใจว่าตอนออกแบบก็คงกำหนดแล้วครับ ว่าจุดไหนเป็นจุดที่เป็นวางกระถาง แต่ตอนนี้มันก็เริ่มลามแล้วจากไม้ ไม้ดอกไม้ประดับ เราก็เปลี่ยนจากไม้ดอกไม้ประดับนะครับ มาเป็นพืชที่ปลูกมากขึ้นนะครับ เออเนี่ยผลผลิตใหญ่โต น่าตื่นเต้นนะครับ เห็นแล้วก็ตื่นเต้นดีนะครับ แนวคิดเรื่องของการปลูกไม้ให้สวยมันก็จะจบไปนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้ไม้กินได้หรือไม้ผลเนี่ยกลับมาฮิตนะครับ ก็คงเป็นประเด็นเรื่องของภาษีที่ดิน นะครับ หลายท่านอาจจะเคยเห็นตารางนะครับ ไว้เดี๋ยวหาตารางมาแชร์กัน ก็คือว่าถ้าเราไม่อยากเสียภาษีที่ดินสูงนะครับ สมมติว่าเรามีที่ดินอยู่แล้วรกร้าง แล้วก็ เออยังไม่ได้ให้คนเช่าเอาไปพัฒนา คราวนี้ มันก็มีการเรียกว่าอะไรนะ ต้องเอาต้นไม้มาลง ซึ่งมันมีจำนวนต้นไม้นะครับ หมายถึงว่าในไร่หนึ่งจะต้องปลูกอย่างน้อยกี่ต้น ถึงจะนับว่าเป็นเกษตรกรอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ เลยทำให้เรื่องของไม้ผลมันกลับมาฮิตกันอีกนะครับ ก็ ก็เป็นแนวคิดที่ดีนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องยอมรับว่าไม้ผลหรือไม้กินได้เนี่ย ปัญหาใหญ่ของมันก็คือว่า มันเป็นตัวล่อสัตว์ต่างๆนะครับ ทั้งแมลงทั้งนกอะไรเงี้ย มันก็จะเกิด วิกฤตค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าเมื่อเทียบกับไม้ใบหรือไม้ดอกเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยปัญหามันจะน้อยกว่าเยอะนะครับ ในขณะที่ไม้ผลเนี่ยมันจะ เหมือนกับมันล่อเอ่อพวกสัตว์ต่างๆมา ก็ทำให้ก่อให้เกิดความรำคาญกับผู้อยู่อาศัย ก็ต้องระวังเรื่องนี้ อีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะชี้ก็คือว่า จริงๆเรื่องระบบกันซึมเนี่ยเป็น เป็นปัจจัยสำคัญนะครับ ในการทำหลังคา ถึงท่านจะไม่ปลูกต้นไม้อะไรก็ตาม นะครับ แต่ว่าต้องคิดไว้เสมอว่าวันดีคืนดีมันก็อาจจะมีต้นไม้โผล่มานะครับ โผล่มาโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะครับ แล้วก็อีกอันนึงซึ่ง ตัวอย่างที่ผมยกมาเนี่ยอาจจะเป็นตัวอย่างไม่ดีนะครับ จริงๆการปลูกต้นไม้เนี่ยมันควรจะมีขั้นตอนที่ถูกต้องคือเข้าไปคิดว่ามันเป็นการปลูกในกระถาง ซึ่งเหมือนกับเราปลูกบนดินอะไรเงี้ยการปนการเปื้อนของดินมันจะเยอะนะครับจริงๆแล้วการปลูกต้นไม้บนดาดฟ้าเนี่ย วิธีแก้ปัญหาที่เขาทำกันง่ายๆก็คือใช้รอง กระถางก่อนที่ลงดินด้วย เอ่อ ก็เรียกนะ geotextile geotextile เป็นแผ่นซึ่ง มีประโยชน์มากก็คือว่ามันสามารถกรองเศษดินนะครับสมมติว่าเรารดน้ำต้นไม้เราเอามาห่อ ห่อกระถางหรือห่อกระบะที่เราจะปลูกต้นไม้เนี่ย ก่อนที่เอาดินมาลงใช่ไหมครับ มันจะกรองไม่ให้ดินเนี่ย ไหลไปตามน้ำนะครับมีเฉพาะน้ำเท่านั้นที่ไหลออกมาได้ อันนี้ช่วยได้เยอะนะครับทำให้หลังคาเนี่ยไม่เปื้อน นะครับก็จะทำให้มีประโยชน์ตรงที่ว่า เอ่อ หลังคาเราจะได้ไม่ต้องทำความสะอาดเยอะครับ ก็เป็น เอ่อเรียกอะไรทริคเล็กๆน้อยๆที่ เก็บไว้ใช้นะครับโดยเฉพาะคนที่ดูแลอาคารก็ลองไปพิจารณาจริงๆ geotextile ก็ไม่แพงนะครับเป็นแผ่น เอ่อปูให้ดีปูให้ทับซ้อนเหมือนกับการทำ แผ่นกันซึมนะครับอันนี้ก็ จะช่วยเรื่องทำให้หลังคา ของเราเนี่ยเพราะว่ามันต้องใช้ร่วมกันระหว่างการปลูกต้นไม้กับ การใช้งานทั่วไปนะครับการออกกำลังกายออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์สำหรับคนที่อยู่คอนโดเพราะว่า คนที่อยู่คอนโดก็จะมีพื้นที่สีเขียวน้อยนะครับก็หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่จะดูแลอาคารต่อไป ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับอย่าลืมถ้าชอบเนื้อหาที่เรานำเสนอก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์นะครับ แล้วจะพยายามหาเรื่องดีๆมีคำถามอะไรก็ สอบถามมาได้นะครับวันนี้ก็ ขออนุญาตแค่นี้นะครับสวัสดีครับ